ทุกคนครับวันนี้ก็ Exciter นะครับคือคลิปไอ้ที่เซ็ตโช้คหน้าคือผมเคยทำไปแล้วนะเคยทำไปแล้วตอนให้ตาเล็กทำตอนอยู่ภาคใต้นะครับคือเราเข้าใจว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเดิมกว่ารถเดิมๆที่มาจากศูนย์อ่ะคือผมพูดถึงโช้คหน้านะมันก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนประมาณว่ามันยังดีไม่สุดนะครับก็คือชุดโช้คหน้าที่ผมเซ็ตไปวันนั้นของ Pro Engine นะครับมันสำหรับรถที่เป็น Exciter จริงๆนะครับที่เป็น Exciter 105 เครื่อง 105 นะครับซึ่งพอผมเอาเครื่อง 690 มาใส่นะครับน้ำหนักเครื่องเพิ่มขึ้นอีก 20 กว่าโลนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้รถน้ำหนักของรถอ่ะไปอยู่ที่ล้อหน้าเยอะนะครับก็ได้คุยกับพี่เจ้าของ Pro Engine แล้วนะครับก็เลยแกบอกว่ามันไม่ได้นะครับ ก็เลยพี่ก็เลยส่งชุดใหม่มาให้เลยนะครับ มาส่งให้ที่กรุงเทพเลยนะครับแล้วคราวนี้ก็คือพี่เขาให้มา2ชุดนะครับก็คือสปริงตอนนี้มันเป็นสปริงที่ความยาวนะครับคือเป็นแกน 26 มิลนะครับที่ ความยาวเป็นเท่ากับ125เก่านะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นของ Exciter โดยตรงนะครับพี่เขาเพิ่งขึ้นให้สดๆเมื่อเช้าเลยนะครับก็คือเป็นสเปคพิเศษนะครับคือสั้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าขดลวดสปริงเนี่ยหนากว่าเดิมนะครับก็วันนี้คือจะให้อาจารย์หนึ่งนะครับเป็นคนเซตให้แล้วเดี๋ยวเราไปขอความรู้ของอาจารย์หนึ่งกันว่าทำไมใช้แบบไหนใช้ยังไงนะครับก็คือเอาง่ายๆคือสเปคที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับจะเป็นสเปคที่ไม่เหมือนกับรถที่เขาทำ standard เอาไว้นะครับไปหาอาจารย์หนึ่งจูนเนอร์กันสวัสดีครับอาจารย์หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มา real ๆเลยนะไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะ
ไม่ต้องเตรียม เพราะเมื่อคืนเราไปตีหม้อมาแล้ว
เอาหมายถึง
เรียบร้อย
หม้อไอ้ที่วางอยู่ในถ้วย
สุกี้เมื่อคืนที่เราไปกิน
ใช่ตีเอาช้อนตี
ไปเคาะกันมา
มีปัญหาอีกผมเรียบร้อยเนี่ย นี่ก็คือชุดที่พี่เพชรส่งมาให้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาขอความรู้กับคนที่เทพ Pro Engine นะครับที่สุด
ในซอย101พอแล้ว
ในซอย101ปอ
ผมขออยู่ในรูผมดีแล้วครับ
เอาแค่นี้พอผมจะพูดว่าในประเทศไทยแล้วนะเมื่อกี้
พอแล้วครับ อุ้ยเยอะแยะคนอื่นเก่งๆเยอะแยะผมก็แค่เด็กเพิ่งหัดทำ
ไปดูเว็บอันนั้นมาใช่ป่ะเว็บอะไร
ดู YouTube มา
YouTube อ๋อ YouTube คนที่ชื่อหนึ่งจูเนอร์ป่ะ
ไม่ใช่ช่อง Hobby Bike
ฮอบบี้ไบ <laughs> แล้วฮอบบี้ไบไปไหนครับวันนี้
Hobby Bike ไปงานแต่งครับ
ไปงานแต่งอ๋อไม่ได้เข้ามา
ครับ
อ่ะนะครับคือ พี่เพชรนะครับเจ้าของเขาส่งมาให้2สเปค นะก็คือ
Standard
stand จะเป็น standard นะครับอันนี้ก็พี่เพชรบอกว่าเป็นความยาวประมาณ315มิล นะแกบอกว่าน่าจะประมาณเท่ากับ125เก่านะครับแต่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ของ Exciter แต่ว่าสั้นกว่าเดิม นะครับสั้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าขดลวดสปริงเนี่ยคือพี่เพชรบอกว่าจะหนากว่าของเดิมขดใหญ่ประมาณนั้นแหละ
ขดใหญ่ หมายถึงว่าตัวขนาดลวด diameter ลวดมันเส้นมันใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี่คือดูตาเปล่าก็คือดูรู้เลย แต่ถ้าจะดูชัดกว่านี้เดี๋ยวต้องเอาเวอร์เนียมาวัดนะครับซึ่งพี่เพชรบอกว่าพอใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับก็เลยแกเลยให้บูทมาด้วยนะครับอาจารย์สมมติถ้าเราใส่สั้นๆสภาพนี้เลยเราไม่ใส่บูทมันจะส่งผลอะไรไหมครับอันดับแรกเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะ พี่เพชรเขาจะออกแบบหรือว่าทางโปรจินเนี่ยออกแบบมาเพื่อสำหรับคนน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยถ้าน้ำหนักน้อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่บูท ให้สปริงขึ้นอยู่ที่พอดีแกนโช้คเวลาเราชักสุด
ครับ
ถูกไหม
อ่ะครับ
แต่สำหรับคนน้ำหนักแบบอย่างพี่แค่85 90 100หนึ่งอาจจะต้องใส่บูทเพื่อให้สปริงอ่ะมันแข็งขึ้นเพื่อมันรองรับกับน้ำหนักหรือว่า load ที่มากขึ้น
แล้วมันต่างกันยังไงกับสปริงให้ยาวขึ้นครับต่างยังไงกับไปลองบูทอาจารย์เอาเหมือนกัน
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยเวลา user ไปประกอบเองอ่ะถามว่า คนก็ต้องเลือกใส่ตัวที่มันสั้นและใส่บูทมันง่ายกว่าถูกไหม
อ๋อ
คนไหนที่จะไปตัดสปริงมันตัดยากไง
ตัดยากใช่ใช่ใช่อ๋อ
ใช่มันต้องเล็งดีๆมันต้องได้มาตรฐานหน่อย
แล้วปกติจานได้ตัดบ้างไหมครับสปริง
ตัดครับแล้วแต่น้ำหนักคนเลย
อ๋อ
เพราะว่าอย่างตัวเวฟเนี่ยมันก็จะมีสปริงของเวฟ110กับ125ก็จะเป็นบูท
อืม เป็นบูท
แล้วก็จะเป็นสปริงเวฟ125เก่าก็เป็นตัวยาว
อ๋อแล้วแม่เก่าจะยาวแต่ว่าพวก 110i กับปาวานเนี่ยมันจะสั้นกว่านิ้วหนึ่ง
เท่ากันใช่นิ้วหนึ่ง
อ่ะ มันจะสั้นกว่า125 เก่าประมาณนิ้วหนึ่งครับ
มันเท่ากันนั่นแหละ
นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่เขาออกแบบมานะครับแล้วส่วนเรื่องน้ำมันนะครับคือมันมีตั้งแต่ติดรถจานพูดถามติดรถก่อนดีกว่าติดรถนี่เขาเรียกเป็นเบอร์อะไร ติดรถเลย
ทางยามาฮ่าเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นของ
ครับ
Honda แทบจะทุกรุ่นเลยนะ
ครับ
คือ 5W ของ Idemitsu สีแดงๆ
5W
ใช่ ขนาดตัว300ก็ยังเป็น 5W เพราะว่า
ฟอร์ซ่าใช่ไหมครับ
ใช่พอรถเข้าศูนย์มา ลูกค้าเอาขวดมาให้ดูก็คือเป็น 5W Idemitsu เลยก็คือสีเดียวกันกลิ่นเดียวกันกับของติดเวฟรถใหม่ๆเปิดมาเหมือนกัน
โอ้จานจมูกดีมากเลยนะครับ
ใช้จมูกให้เป็นประโยชน์ครับต้องดม
แล้วแต่ว่านี้ request พี่เพชรไปว่าขอเป็น50นะครับแล้วก็เป็นอันต้าด้วย
ตัวนี้จะพิเศษหน่อย
นะครับ ครับ
หนืด
แล้วจานเราจะใช้เบอร์50เลยไหมหรือเราต้องผสม
ถ้าเป็นของรถเบลเนี่ยน้ำหนักรถมันเยอะเพราะว่าเครื่องเรามันใหญ่
ครับ ครับ
น้ำหนักมันก็เทลงข้างหน้าแล้วก็ใช้เป็นเบอร์50ล้วนเลย
แล้วต่างยังไงกับพวกร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับอาจารย์ที่เขาแบบว่าเขาใช้น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องกับน้ำมันโช้คไม่เหมือนกันหรอ
มันก็ออกแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหม น้ำมันโช้คคือน้ำมันไฮดรอลิกชนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าไฮดรอลิกตัวนั้นจะเป็นหนืดเป็นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ว่าเราจะไปใช้กับอะไร การทำงานของโช้คมันก็คือระบบไฮดรอลิกนั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้น้ำมันที่มันเหมาะสม
กับสิ่งนั้น
แล้วก็สิ่งที่เราจะทำ
ครับอ๋อ
น้ำมันเครื่อง ถามว่ามันใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ถามว่ามันจะหนืดเหมือนน้ำมันไฮดรอลิกไหมมันก็ไม่ใช่เพราะมันทำงานคนละรูปแบบ
ก็ไม่ใช่ อันนี้ความรู้นะครับ
ผมก็ไปฟังเขามาอีกทีนึง
นี่คือน้ำมันนะครับที่ตาเล็กเซตเอาไว้เมื่อประมาณเดือนก่อนเดือนกว่าๆแล้ว นะครับก็ยังใสอยู่ยังใสอยู่นะครับอาจารย์หนึ่งว่ายังใสอยู่ นะครับก็คือไอ้แกนโช้คอ่ะเนี่ยเพื่อนๆเห็นรอยป่ะ อาจารย์หนึ่งบอกว่าอันนี้คือลงสุดแล้วนะผมจะถามว่าเอ้าแล้วที่เหลือมันไม่ใช่เหรอแกบอกว่า คือมันยันแล้วก็คือมันจะไม่ลงมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาเซตใหม่กันดีกว่าอาจารย์บอกต้องเปลี่ยนซีลด้วยอาจารย์บอกว่าซีลเสีย
ไม่ต้องเปลี่ยน
ซีลอะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมันเป็นฝุ่นเป็นค่าฝุ่น
อ๋อเป็นค่าฝุ่นเหรอ อันนี้ก็คือซีลจะเท่าเวฟนะครับเท่าเวฟแล้วไอซีลตัวในมันเท่าเวฟไหมครับอาจารย์
เข้าเวฟหมดเลยครับ
เอาสเปคเวฟเลย
ใช่
โอ้ ดูมีเครื่องมือเฉพาะทาง เอา แกะง่ายจัง อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับแล้วแต่ใครจะประยุกต์ใช้นะครับมันมีหลายวิธี
ผมถนัดแบบนี้
ครับก็คือง่ายๆคือแบบนี้สามารถทำคนเดียวได้เลย
คือทำงานคนเดียวได้อะใช่
ทำงานคนเดียวได้
เราเน้นทำงานคนเดียวได้
ครับ เว้นแต่ว่าถ้าคนแบบแข็งแรงหน่อยก็ใช้ไขควงอะไรจิ้มลงไป
โอ้โห
แล้วงัด อันนั้นคืออ๋อถ้าสปริงนี้มันไม่ไหวนะอาจารย์แข็งเกิน
ใช่ครับถ้าสปริงแต่งไม่ได้ครับ
ถ้าสปริงเดิมได้
แล้วคลิปยามาฮ่ามันหนากว่าคลิปฮอนด้า
นี่จริง
พวกเนี้ยเนี่ยหนากว่า
อ๋อ
ทำใช้แกะยากกว่า
ครับ
แล้วก็ข้อเสียของจุกปิดของยามาฮ่าคือมันไม่มี taper เลยมันเป็นเรียบๆถ้าเป็นปกติอ่ะพี่อ่ะจะเอาจุกเนี่ยถ้ามีการตัดแกนอ่ะจะไปพี่โอ
อ้าวจริงเหรอครับอาจารย์ ครับ ครับ
เราให้โลกึงอ่ะ
ครับ
เจาะรูให้นิดนึงเพื่อให้เวลากดตรงเนี้ยมันจะกดง่ายใช่
ง่าย ครับ แล้วสเปคของยามาฮ่าอาจารย์ครับเราต้องใส่น้ำมันกี่ซีซีครับ
ถ้าเป็น Exciter น่าจะ50เองมั้ง50นิดๆใช่
อ้าวน้อยกว่าเวฟอีกครับ อ๋อครับ
เหมือนยามาฮ่าเนี่ยจะน้อยกว่า Honda ตลอดเลย
ครับแล้วเดี๋ยวพอมาอยู่ในสเปครถผมเราต้องใส่เยอะกว่าเดิมไหมครับอาจารย์
อาจจะเพิ่มสัก5ซีซี
นิดเดียวเอง อ๋อ
เพิ่มเยอะมันก็ยันน้ำมันอีก
อ๋ออันนี้ไปดูเว็บไหนมาครับ
ก็หาข้อมูลทั่วไป
หยอกเล่นหยอกเล่นครับไม่อันนี้อาจารย์หามาแล้ว
เนี่ยแต่ว่าสปริงนี้มันก็เหมือนสปริงที่เขาให้มาแล้วนะอันนั้นอ่ะ
ครับ เอาเหมือนเลย ในวัดความยาวหน่อยครับอาจารย์อันนี้ตัวสั้นเท่ากันไหม อันนี้จะเป็นสปริงตัวสั้นที่เขาให้มานะครับ เท่าปะ
อ๋อยาวกว่าด้วย
อันนี้ยาวกว่าอาจารย์
เนี่ยของเก่าอ่ะ
ของเก่ายาวกว่า
อืม
แปลว่าอันนี้คืออันนี้พี่เพชรเขาเพิ่งขึ้นสดให้เมื่อเช้าครับแกพูดเลย
อืม
ครับแต่แกว่าต้องลองบูท อันนี้น่าจะยาวกว่าเวฟ ยาวกว่า ยาวกว่า
แต่จริงนี่ข้อโตกว่านะ
ครับถ้าอันนี้ข้อโตกว่า อันนี้ข้อโตกว่าแน่
แต่ถ้าพี่ดูพี่ว่าถ้าจะใส่อันนี้ดีกว่า
แล้วแต่อาจารย์เลยครับผมเชื่ออาจารย์
อย่าไปเชื่อเลยครับผมยังไม่เชื่อตัวเองเลยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคืออาจารย์หนึ่งบอกว่าต้องล้างนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เป่าลมก็เรียบร้อย นะครับ อาจารย์บอกว่าเอาลิ้นแตะได้ใช่ไหมครับอาจารย์
แตะได้เลยครับ
<laughs> แตะได้เลยครับ ล้างสะอาดหมดครับถูข้างในข้างนอกนี่คือสะอาดทุกซอกทุกมุม นะครับ หรือว่าอาจารย์เราจะใส่ตัวไหนกันแน่ครับ1 1 2หรือว่าตัวเก่า
เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะเอาไหนดี
ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรหัวปิดโชค
ใช่
อาจารย์ก็อุตส่าห์เอาไปเจาะให้อีก
มันจะได้ใส่ง่าย
เวลายันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลายันอ๋อ อ่ะ นี่ ถ้าใช้อันเก่าได้ก็แล้วแต่จานเลย
แต่ดูตามความเหมาะสมเนี่ยเพราะลดน้ำหนักมันเยอะเพราะว่าขนาดของเก่าอ่ะตัวสปริงเนี่ย
ครับ ครับ
มันโผล่พ้นมาจากอย่างเงี้ยพ้นจากแกนเวลาเราชาร์จสุดแล้วยังโผล่ขนาดเนี้ยมันยังไม่พอเลย
อันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นสเปค155เดิมๆมันคือได้แล้ว
เหลือๆแต่ทีเนี้ยเครื่องยนต์อ่ะเรามันค่อนมาทางด้านหน้าเครื่องเรามันใหญ่
เอาเหลือๆรู้ได้ไง
ก็นี่ไงก็ดูดิหันกล้องไป เครื่องมันใหญ่มากแล้วมันค่อนทางมาด้านหน้าทีเนี้ยน้ำหนักทั้งหมดอ่ะมันตกอยู่ที่
<laughs> ครับ ครับ โชคหน้า
โช้คหน้าถูกต้อง
ครับผม
แล้วรถเดิม KTM 690นะมันโช้คหน้ามันเบลเลอร์แล้วเป็น upside down ด้วยทีเนี้ยเรามาใส่กับแกน26
ไม่เริ่มเจอ ถูกต้องครับ
มิล มันก็อย่างว่า
ครับ ก็ต้องหาดู
มันก็ต้องหาให้เจอ
ครับ
เนี่ยอย่างของที่เบลทำมารอบแรกเนี่ยเรารู้แล้วว่าขนาดสปริงโผล่ขึ้นมาประมาณ4ข้อ
ครับ
ยังไม่พอ
ไม่พอก็คือยังแข็งไม่พอแล้วก็ยันด้วย
ใช่ ใช่อาจจะด้วยเบอร์น้ำมันด้วยอะไรหลายๆอย่างทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาใช้เบอร์น้ำมันที่เป็น ไอตัว 50 W ที่เป็น
ครับ
Ultra ของทาง Pro Engine เนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่ง
ทุกขั้นตอนต้องใส่ใจต้องสะอาดหมดทุกอย่าง
ต้องสะอาดครับทำงานต้องสะอาดครับ
ครับ ถ้าเป็นพวกเวฟเนี่ยครับถ้ามาทำที่ร้านจานเนี่ยคือปกติจานจะเปลี่ยนสีแน่นะจานแล้วแต
แล้วแต่ถ้ารถใหม่ก็ไม่ 2-3,000 โลก็ไม่เปลี่ยนครับแต่ถ้ารถ
่ ไม่ต้อง อ๋อถ้ารถเป็นหมื่น
หลักหมื่นเปลี่ยน
สมควรจะเปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนเถอะชุดหนึ่งไม่กี่บาทแท้
ครับ ครับแต่ทำทีเดียวคือจบเลยนะโชคหน้านะครับได้จานหนึ่งทำอ่ะ
ก็อยู่ที่เขาใช้ครับคนที่ลองยาก็มี
ครับ ครับ
กูเสียตังค์ทำแล้วกูก็ล่อให้รั่วไปเลยก็มี เคยเจอ
ครับ ทีเดียวรู้เรื่อง
แต่ถ้าคนไม่เปลี่ยนซีลก็ไม่ได้ประกันอะไรให้นะหมายถึงว่าทำแล้วแบบโอ๊ยไม่มีงบเปลี่ยนซีลก็
ครับ ครับ
ตามมีตามเกิด
ก็คือต่อทั้งทีอะนะอาจารย์น่าจะเปลี่ยนนะเนาะ
ใช่
แต่อันนี้ของผมมันยังใหม่อยู่มันยังรถไม่กี่พันโล
ของแบบนี้มันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ครับ
อ่ะเหมือนผ่าเครื่องแล้วอ่ะก้านไม่หลวมแต่ก็ไม่ค่อยดีแล้ว
เปลี่ยนดิ
เหลือสัก 80% น่ะผ่าเครื่องแล้วอ่ะแล้วมีก้านให้เบิกอ่ะควรเปลี่ยนไหมก้านอ่ะ
ควรเปลี่ยนเถอะ
แต่คนไม่เปลี่ยนก็มี
ผ่าเครื่องไม่สนุกนะบอกเลย
ที่อื่นอ่ะอาจจะไม่สนุกที่เนี่ยสนุก
แต่ ทำไมอ่ะ
เพราะที่นี่ผ่าปั๊บถ้าไม่มีงบก็เอาไปท่าอย่างนั้นแหละ
เอาให้ทั้งนั้นเลย สรุปว่าเราจะใช้อันไหนครับอาจารย์
อย่างเดี๋ยวเราจะลองเสียบดู
ลองเสียบดูเอาสั้นเสียบก่อน
เดี๋ยวลองเอาสั้นใส่ดู
ไม่พอ
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบชักสุดแล้วขึ้นมาแค่เนี้ย
ครับ
ถ้าน้ำหนักแบบว่า 50-60 อ่ะ สบายๆเหลือๆเลย
ครับหมายถึงรถเดิมๆ
รถเดิมๆที่เป็นเครื่อง standard แล้วก็ คนขี่น้ำหนัก 50-60 เนี้ยสบาย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเริ่มมีสัก 70-80 เนี่ยไม่พอ
ไม่พอแล้ว
อาจจะต้องเป็นตัวเก่าตัวนู้นที่โผล่ขึ้นมาสัก3ข้อ
ครับ ครับ
ทีนี้เราลองเอาตัวยาวใส่
แต่ว่าคือเหมือนพี่วิทย์ก็บอกว่าคือมันสั้นก็จริงจังแต่ว่าขดมันหนากว่า
เข้าใจแต่ว่า
ครับ
ต่อให้เราลองบูทเพิ่มมาอีก15 มิลมันก็ยังไม่พอไง
ก็ยังไม่พออ๋อ
ถูกไหมตัวนั้นมันโผล่ขึ้นมา3ข้อ 3ข้อก็ประมาณ10 มิล15 มิลเราลองบูทอีก15 มิลมันอาจจะพอ แต่ถ้าเป็นตัวยาตัวนี้อ่ะเนี่ย โอเค ตัวขดสปริงมันอาจจะเล็กกว่า 0.1
อืม
แต่ด้วยความที่มันสามารถโผล่ขึ้นมาสูงได้ มันก็จะเพียงพอ
ครับแล้วต้องลองบูทอีกไหมครับอาจารย์
ตัวถ้าตัวนี้ถ้าโผล่มาอย่างนี้ไม่ต้องลองแล้ว แต่เราอาจจะต้องตัด
อ๋อไม่ต้องลอง
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเข้าใจแล้วหรือว่าเอาเป็นว่า
แต่ถ้าเราใส่ตัวเนี้ย เราลองบูทที่เขาให้มาเนี่ย
ครับ
มันก็เพิ่มมา มันก็ไม่ต่างจากตัวนู้น
ก็ไม่เหมือนก็ไม่เหมือนเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าตัวยาวจบ
แต่เราลองตัวยาวก่อน แล้วเบลต้องไปต่างจังหวัดอีกใช่ไหมกลับมายังแวะมาเปลี่ยนได้อีกไง
ใช่ครับ
เพราะเรายังมีชุดนี้กับมีตัวเก่าอยู่
อืม ครับ
เราก็ต้องลอง เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนรถปกติ
แต่ว่า
standard
ครับเราใส่ตัวยาว จบเอาเป็นว่าอาจารย์ตัดไปกี่ข้อนะครับประมาณ
เมื่อกี้ตัดไป3ข้อ
คือนับจากโผล่จากข้างบนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คืออาจารย์ชักให้ขึ้นได้เลย อ๋อคือเหลือแค่นี้
ใช่ ก็ให้มันสูงกว่าของที่ใส่มาตอนแรก
นะครับ สูงกว่าประมาณสักสองได้ไหมครับหรือ3
สูงประมาณ2ข้อครึ่ง
สูงกว่า2ข้อครึ่งแต่ถ้าเอาเดิมๆใส่นะครับมันจะยัน แล้วก็เรื่องน้ำมันน่าจะประมาณข้างละ60
ประมาณของเดิมเนี่ยคือ55
ซีซี ครับ
ก็เราจะเพิ่มไปสัก5ซีซีก่อน
ครับ คือขอนะครับอาจารย์ว่าใส่มากกับใส่น้อยใส่น้อยจะส่งผลอะไรครับ
ใส่น้อยมันก็จะนิ่มหน่อย
นิ่ม
เพราะว่าปริมาณน้ำมันที่อยู่ในวาล์วอ่ะมันก็ไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ของเดิมที่เขาให้มาคือเขาให้มาพอดีกับปริมาณวาล์วที่มันทำงานขึ้นและลง
ครับ
แต่พอเราใส่มากขึ้นอ่ะความหนืดก็จะมากขึ้น
ก็คือใส่มากแข็ง
ก็คือช่วยให้มันพยุงกับน้ำหนักรถจับสปริงบวกกันไปช่วยกัน
ใส่น้อยคือนิ่ม
แต่ถ้าใส่มากเกินไป
มากเกินไป
มันก็จะทำให้น้ำมันยันน้ำมัน คือน้ำมันเวลากดลงสุดปั๊บน้ำมันมันไม่มีทางไปแล้ว มันก็จะออก
อ๋อ
มันก็จะแตก
อ๋อก็คือซีลจะแตกเลย
ถูกครับ ซีนอาจจะไม่แตกหรอกแต่มันปิ้นน้ำมันไง
บิดน้ำมันเทน้ำมันไปไม่ต้องใส่สปริงก่อน
ใช่
ครับ แล้วถ้าเราไม่ชักแล้วมันจะ ไปเองไหมจ๊ะ
ก็มันก็ทำงานช้าไงมันก็ไปเองแหละ
เอาทำงานช้า
แต่ว่าเราขี่ไปอาจจะยมแรกๆอาจจะวืดๆอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเราให้เสร็จจากก่อนจะใส่
ต้องเสร็จก่อน ชักให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่
โอเคหมายถึงชักโชค
ชักโชคให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่สปริง
โอเค รู้เรื่อง
เนี่ยชื่อเสียงที่สร้างมาหมดแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
ก็มากับจานนั่นแหละ แต่ยามาฮ่าบางตัวมันจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยอาจารย์พวกมีโอ
ใช่ครับใช่ใช่อันนั้นทำยากกว่านะต้องใส่คารถ
แล้ว อ๋อครับ
เพราะว่าตัวล็อกเบ้าอ่ะมันเป็นตัวใช้น็อตล็อกเบ้า
ครับ อืมครับ ไม่แข็งนั่นแข็งไหมครับอาจารย์นะรู้สึกหมุนเข้าไป
แข็งครับแต่นิ้วผมทรงพลัง
หมายถึงทำบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
สะกิดรอยสะกิดรอยก็ได้ นี่ถ้าใช้ลิ้นขันได้นี่ลงไปนานแล้วเนี่ย
โอ้โห พูดจริง
จริง
ถามจริง
โอ้โห
เสร็จก็คือนี่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง
เสร็จแล้วครับ
อาจารย์แล้วก็อีกทริคหนึ่งอาจารย์มีคนเคยพูดว่าเวลาเซ็ตโช้คเสร็จอ่ะ ห้ามตั้งนอนจริงไหม
ก็จริงๆแล้วก็สมควรอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดลูกค้าส่งมาทำก็ต้องนอนอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับอาจารย์จะตั้งนอนหรือไม่ตั้ง
ก็เวลานอนก็น้ำมันมันก็ขึ้นมาอยู่บนนี้หมดไง
เอาก็เราก็ดึงกลับให้มันเหมือนเดิม
ก็แล้วแต่ก็เราจะใส่รถแล้วก็ขย่มขย่มกันก็ได้แล้วค่อยๆไปขี่
อ๋อ อืม โอ้โหเป็นไงครับ นิ่ม
ก็น่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้น
ใช่ดีขึ้นกว่าของที่ทำมา
อืม
ไม่ใช่ว่าช่างคนเก่าทำไม่ดีแต่ว่าสปริงมันไม่พอ
ก็คือดีแล้ว ดีแล้วแต่คือสปริงยังไม่พอ
เออ
ข้อหนึ่งก็มีผลได้เวลาใส่แล้วนะครับจริงๆถ้ารถมันโหลดมัน ก็ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ดีครับแต่ว่าใช่
แต่มันขี่ไม่สบายไหม
มันอยู่ที่เราโหลดด้วยแหละ คือตอนเนี้ยโช้คมามันเหลืออีกประมาณนิ้วหนึ่งที่มันขึ้นได้ไม่สุดถูกไหม
ครับ
เราสามารถตัดแกนให้เหลือเท่านั้นได้
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยใต้ท้องรถมันจะเตี้ยเกินไปไหม
ต่ำลง ครับ
แค่นั้นแหละ
แต่ตอนนี้คือมันสบายอยู่แล้วตอนนี้
อืม
เลยว่าอย่าดีกว่า
อืม จริง
ครับ
เราใช้ที่แบบที่เราขี่สบายวะ
ครับผม
ไม่ได้ทำรถต่อ
อ่ะลองให้อาจารย์ดูเป็นไงครับอาจารย์
โอ้แน่นขึ้น
ใช่ รู้สึกได้เลย
ก็น่าจะดีขึ้น ได้ยินเสียงน้ำมันไหม
ได้ยินครับอันนั้นคือดีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์หรือว่าต้องให้มันเซ็ตก่อน
ไม่รู้ว่าเบลต้องลองไปขี่เพราะเดี๋ยวเบลขึ้นเหนือใช่ปะล่ะ
เอา ใช่ครับ
ก็ขึ้นเสร็จกลับมาถ้ามันย้วยมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย เราอาจจะเพิ่มน้ำมันอีกสัก5 ซีซีแล้วก็
อืม
อาจจะใช้สปริงอีกชุดหนึ่งที่มัน ยาวกว่าเนี้ยใส่เข้าไปอีกเพิ่มไปสัก 2ข้ออะไรเงี้ยอาจจะต้องขอพี่เพชรใหม่
โอ้ ครับอันนี้ก็คือลองดูก่อน
ลองดูก่อนมันต้องลองเพราะว่ามัน
แต่ ครับ
ไม่ใช่รถปกติอะ
ครับแต่อาจารย์มั่นใจเลยว่าดีกว่าของเก่าแน่
มันก็ต้องดีกว่าเพราะมันสปริงมันขึ้นมาสูงกว่ามันก็แข็งกว่าคือของเดิมมันเป็น
ครับผม
reference มาแล้วว่า
ครับ
มันใช้ได้แล้วแหละแต่มันไม่พอ
ไม่พอ
เราก็เพิ่มสปริงขึ้นมาอีก
ครับผม ก็ประมาณนี้ก็เอาง่ายๆถ้าใครสนใจเช็ดทรงหน้าแบบนี้หรือทำรถเนี่ยก็มาได้ที่อาจารย์เลย
ใช่ครับ
อยู่ที่
ลาดพร้าว101ครับแยก54
หาใน Google Map ว่า
นัดก่อนใน Google Map ก็คือ Nerd Racing Shop พิมพ์มาเลยเจอเลย
ครับผมต้องนัดก่อน
นัดก่อนดีที่สุดครับถ้า walk in มาเจอลูกค้าทำงานก็ไม่ทำครับ
ทำไม อ่ะ อ๋อไม่ทำเลย
อินดี้ครับ
สุดจัด
ครับผม
<laughs> ติดต่อได้ที่ Facebook 1 Junior
ที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย
โอเคโอเคโอเค <laughs> เอาอาจารย์หนึ่งมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ